เรือน้ำเงิน ตาที่หนึ่งกินเบี้ยตาที่ ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
เอาละ
ไอเรือตัวเนี้ยนะมันมาจากโพเก้าต้น
เหรอ
แม่มันมานั่งดู
แม่มันนั่งหน้าบานอยู่นั่น
อ่ามันบอกว่านี่ยังไงต้องได้เดิน
เออ
ชึบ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 มันต้องตายด้วยไม้พาย เอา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 ยังไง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 ฟันเข้าให้เอ่
นี
อ
ให้รู้ซะมั่ง
นี่แหละกองทัพเรือของวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี
เนี่ย ไม่ใช่เทพนรสิงห์ แต่ก็ ไม่ใช่เจ้าแม่ประดู่ทอง
นั่นแหละ
หนักหน่วง
วันนี้ลูกชายก็เล่นเป็นเรือแม่เขาก็มาเป็นกำลังใจ มีการเยาะเย้ยกันระหว่างขุนฝ่ายน้ำเงิน ไปเยาะเย้ยเลียถึงหน้ากระดานฝ่ายแดง
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ครับผม
การดูหมากรุกคนเนี่ยนะครับเมื่อมีการแพ้ชนะมีการกินกันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับผม
เราดูการเยาะเย้ยตั้งแต่ผู้เล่นผู้แสดงวงดนตรีปี่พาทย์แม้กระทั่งตัวแสดงอื่นก็มีการเยาะเย้ยกันถือเป็นเกมอย่างหนึ่งนะครับนี่คือ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ผู้ช่วยพยาบาลมาช่วยเอาศพเข้าหน่อย
รสชาติของหมากรุกคนครับ
อาจารย์ดี
ครับ
ตัวอะไรนะ
อ้าว
พยาบาลยังไม่ทันได้นั่งเลย มึงตายกันอีกแล้ว
ตายกันอีกแล้วอ้าว
เออ
หน้าที่พยาบาล ตายแน่เก็บไป
เหนื่อยจัง
อืมเหนื่อยจังตังก็ไม่ได้
น้ำเงินกินแดงไปแล้วต่อไปเบี้ยแดง
เบี้ย
ตาที่สี่สิบห้าเดินไปตาที่สามสิบเจ็ด ฝ่ายขุนฝ่ายแดง
เจ้าจงคอยยันทับไว้ อย่าให้มันบุกเข้ามา
สั่งการกีตาทัพออกไปนะครับผม
เตรียมด้วยเกล้า
ดูการไล่ลำครับ เป็นเบี้ยปีแรกครับผม จังหวะเป๊ะมากครับ ต่อไปเม็ดน้ำเงินตาที่สิบสามขยับไปตาที่ ยี่สิบ ขุนฝ่ายน้ำเงินเห็นท่าไม่ดีจึงสั่งเม็ดกีทาออกไป
เม็ด ห้าสิบสี่เม็ดแดงห้าสิบสี่ ไปที่สี่สิบห้า เม็ดแดงไป ห้าสิบสี่ไปตาที่สี่สิบห้า
ท่านผู้ชมครับการแสดงหมากรุกคนโดยวิทยาลัยศิลป์ลพบุรีตอนนี้ดุเด็ดเผ็ดมันนะครับผมทั้งบนกระดานนะครับมีจอดิจิตอลนะครับ ขุนแดง สั่งกีทาทัพ ตอนนี้มีกองเชียร์อยู่ข้างขอบสนามนะครับ อาวุธไม่มีตาระวังด้วยนะครับ ว่ายังไงเม็ดแดงเขาออกมาแล้ว อยากกันนั้นเลยอยากกันนั้นเลยเบี้ยน้ำเงินตาที่สามสิบกินเบี้ยแดงตาที่สามสิบเจ็ด
โอ้ เฮ้
อาจารย์บี มันกินกันบ่อยจังเลย
มันเย็นแล้วมันเริ่มหิวกันแล้วก็ลอง ซัดกันไม่ยั้ง
เอา ทวบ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  ปุ๊บโอ้โห ฝ่ายแดงเมื่อตายวงปี่พาทย์ก็บรรเลงเป็นเพลงโอกนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินว่าไงการำเป็นการเยาะเย้ยนะครับ อาจารย์บีจะเห็นว่าวงปี่พาทย์ของเราจะมีอยู่สองวง
จ้า
นะครับก็เป็นการบรรเลงประกอบการแสดงนะครับ
เออ แหม ว่าจะไม่เปลี่ยนใครเพิ่มเลยยังไงขุน เบี้ยแดงตาที่สี่สิบสี่กินเบี้ยน้ำเงินตาที่สามสิบเจ็ด
คนละนาด
อ้าว
น้องใหม่ น้องโอมน้องโอมมี่พระบาท
โอ
กับ้ น้องกัดเยลโล่อ่า ระหว่างฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงิน เอ อ้าวตายกันอีกแล้ว
เฮ้ยใช่อะ
โอ้โห
ไอ
ฝ่ายน้ำเงิน พลาดท่าเสียที เป็นธรรมดานะครับฝ่ายแดงก็ทำการเยาะเย้ย
ต่อไป มา น้ำเงินตาที่ยี่สิบสอง กินเบี้ยตาที่สามสิบเจ็ด
เอาละครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชม เกิดการต่อสู้ระหว่างครอบครัวเกิดขึ้น
เหรอ มันเป็นยังไง
ไปทำเขาทำไม เราไปทำเขาทำไม ฮะ เออ เกิดมาเป็นเดรัจฉานก็พอแรงแล้วนะ ไปทำเขาโอ้ยคุณผู้ชายคะไปค่ะคุณผู้ชาย วูบแล้ว
ไอ้ไอ้ ต่อไป เรือแดงตาที่ห้าสิบเจ็ด เดินไปตาที่หกสิบ ขยับแล้วเรือขยับแล้วเกยตื้นมานาน
อืด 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 ลีลาท่ารำเพลงโลประจำ